ชายคนนี้ถูกเล็งโดยมือสไนเปอร์ แต่เขาไม่แสดงความตื่นตระหนกเลย สายตาของเขาจ้องตรงไปยังศัตรูผู้ลอบยิงอย่างนิ่งเฉย สไนเปอร์ยิงใส่เขาอย่างต่อเนื่อง แต่เขาหลบกระสุนได้อย่างกับนีโอจากเดอะแมทริกจนทำให้สไนเปอร์ดูเหมือนมือสมัครเล่น ที่แท้ชายคนนี้เคยเป็นหนึ่งในนักฆ่าระดับท็อปของโลก แต่เขาละทิ้งชีวิตแบบนั้นไป เพราะองค์กรที่เขาอยู่ด้วย ฝึกให้เด็กกลายเป็นนักฆ่า เขาจึงช่วยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งออกมา และไปใช้ชีวิตเรียบง่ายในชนบท แต่คนจากอดีตไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆ พวกเขาตามล่าเขา วันหนึ่ง ขณะที่เขาเดินเล่นกับเด็กหญิง เขาก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกติ เขาจึงบอกให้เธอกลับบ้านก่อน แล้วใช้สัญชาตญาณนักฆ่าของเขา สแกนพื้นที่ทันที เขาพบว่ามีมือสังหารสองคน หนึ่งคนยืนอยู่ข้างหน้าในชุดสูท อีกคนซ่อนตัวอยู่ข้างหลังเขา แล้วเขาหันกลับไปอย่างรวดเร็ว หักคอศัตรูด้านหลังอย่างแม่นยำ จากนั้นคว้าปืนของอีกฝ่าย มือสังหารในชุดสูทยิงใส่เขา แต่เขาหลบได้อย่างง่ายดาย เขาดันลูกกระสุนออกจนหมดแม็ก แล้วคว้าปากกาจากคนที่เดินผ่าน ดันมันเข้าไปในแมกกาซีนแทนอย่างเฉียบคม